ช่วงนี้เราจะคุยกันต่อกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสจากบล.อาร์เอชบี ครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอย
เป็นยังไงบ้างครับหุ้นไทยสัปดาห์นี้ก็ค่อนข้างที่จะสดใสทีเดียวนะครับเรามองตลาดหุ้นไทยไปต่อได้ไหวไหมฮะ
ก็ผมคิดว่าพรุ่งนี้มีโอกาสไปทดสอบแนวต้านเดิมคือ 1430 ถ้าดูโมเมนตัมของ
ครับ
SET ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย SET ค่อนข้างจะทำ higher low คือมีแรงหนุนตลอดแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ SET อาจจะไม่ยังกังวลอยู่ก็คือกระแสทิศทาง fund flow หลังจากที่ตอนแรกค่อนข้างจะมีแนวคิดในเชิงว่าเฟดคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้แต่ว่า
ครับ
ตัวความเห็นของเจเน็ต เยเลนเนี่ยทำให้ทุกคนเริ่มระวังอยู่เหมือนกันเพราะว่ามีการพูดในข่าวที่ว่าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยก็ได้ในเดือนธันวาคมก็เลยทำให้มีทิศทางที่ระมัดระวังคราวนี้ผมคิดว่าปัจจัยตรงนี้เนี่ยมันจะถูก confirm view อย่างน้อยในช่วงระยะเวลา1เดือนจากนี้เนี่ยก็ด้วยตัวเลขการจ้างงานที่จะประกาศมาในคืนนี้แล้วก็คืนวันศุกร์ คืนนี้เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงานภาคเอกชน ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าตัวเลขออกมาเนี่ยไม่สวยนักก็คือถ้าคาดหวังว่าหุ้นจะมีการปรับตัวขึ้น ได้ช่วงสั้นเนี่ยก็ต้องลุ้นว่าตัวเลขเนี่ยไม่ควรจะออกมาดีนะซึ่งในโพลเนี่ยก็คาดการ
ครับ
consensus ที่ 185,000 ตำแหน่ง
อ่าฮะ
ถ้าออกมาต่ำกว่าตัวเลขนี้หรือต่ำกว่ามากๆเนี่ยผมมองว่าทิศทางจะเป็นบวก
ครับ
แล้วก็วันศุกร์ก็คือเรื่องของตัวเลข non farm payroll ซึ่งคาดการไว้
ครับ
1.9 แสนตำแหน่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวอัตราการว่างงานเนี่ยก็คือ 5% นั้นตัวเลขที่จะออกมา2ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่ง
ครับ
เป็นผลในเชิงบวกถ้าตัวเลขออกมาในเชิงที่ไม่ดีและไม่ดีมากเพราะว่าจะทำให้ตลาด
อืม
กดดันกับเฟดว่า
ครับ ครับ
รอบนี้เฟดอาจจะ เรียกว่าอย่างน้อยก็มีช่วงระยะเวลาในการมองว่าตัวทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยคงจะไม่รีบขึ้นแต่ว่าตลาดก็คงจะแบ่งตัวอีกทีเหมือนทุกๆครั้งคือใกล้เรื่องของการประชุมเฟด
อ่าฮะ อืม ฮะ
ถ้าสังเกตดูในแง่ของ การค่าเงินบาทเนี่ยเกี่ยวกับค่าเงินบาทก็เหมือนจะอ่อนค่าแต่ว่า
ฮะ
ก็อ่อนค่าไปได้ถึงจุดหนึ่งไม่เกิน36แล้วก็เริ่มมีการเทคออกมาเหลือ35กว่าเพราะว่า
ครับ
ทิศทางตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคีย์สำคัญอย่างน้อยก็เลยช่วงเวลาสักเดือนหนึ่งก่อนประชุมเฟดครั้งหน้าในการที่จะทำให้หุ้นขึ้นได้นั้นจากนี้ไปถ้าตัวเลขเนี่ยไม่ได้เอียงไปในเชิงเรื่องของตัวเลขที่ดีมากเนี่ยผมคิดว่าตลาดน่าจะมีแรงดันเป็นลักษณะของ
ครับ
sideway up ไปทดสอบที่
อืม
1430 ถึง 1440 ไปก่อนช่วงนี้เพราะว่าถ้าดูจากข่าวตรงนั้นต่างประเทศผมคิดว่านั่นคือคีย์สำคัญส่วนในประเทศเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยห่วง เพราะว่ารัฐบาลก็ทำเต็มที่ก็คือว่าทั้งออกมาตรการกระตุ้น ทั้งออกมาตรการเสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่อง LTF หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง PPP ซึ่งผมคิดว่าจะเป็นผลเชิงบวกระยะกลางถึงยาวเรื่องของการลงทุนของรัฐ แล้วก็ออกเดินสายตลอดในการตอกย้ำความเชื่อมั่นต่างๆนั้นภาพในประเทศเนี่ยผมคิดว่าค่อยๆ build up ตัว confidence เข้ามา แม้ว่า Q3 เนี่ยต้องยอมรับตัวเลขกำไรออกจะไม่ดี แบงก์ออกมาแล้วเนี่ยตัวเลขออกมาไม่ค่อยดี แบงก์ใหญ่ค่อนข้างแย่ แต่แบงก์กลางแบงก์เล็กถือว่าสวย แต่ว่าพลังงานเนี่ยก็จะมีผลกระทบเรื่องของ stock loss หรือว่ามีเรื่องของตัว impairment เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยจะค่อนข้างมอง
อ่าฮะ
outlook ไปใน Q4 และสำหรับกลุ่มพลังงาน ถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันจากนี้ไปเนี่ยไม่ได้เทรดต่ำลงมามากเนี่ย
อืม
กลุ่มพลังงานก็อาจจะเหมือนกับว่าระยะสั้นๆเนี่ย ก็ price in แต่ถามว่าพลังงานจะไปได้ไกลไหมผมคิดว่าก็ยังเป็นกลุ่มที่คนระวังก็อาจจะเป็นเรื่องของการเล่นเชิง
ครับ
trading มากกว่างั้นข่าวถ้าเกิดจะจับจ้องดูว่าวันนี้สถานการณ์โดยรวมจะไปขึ้น 1,430 หรือแม้ว่าจะไป 1,450 ได้เนี่ย ผมว่าจะอยู่ที่ตัวเลขการจ้างงานของอเมริกา
อืมอืมครับเรามองยังไงบ้างสำหรับช่วงนี้หุ้นที่น่าสนใจทาง HB แนะนำตัวไหนกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับ
โดย รวมๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นแบงค์เนี่ยก็มาทางแบงค์กลางแบงค์เล็ก
ครับ
น่าจะมีกับแบงค์ใหญ่แบงค์ใหญ่ก็อาจจะมี BBL ที่ถูก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าแบงค์ก็เป็นแบงค์กลางแบงค์เล็กเพราะแบงค์ใหญ่ผลการงานในไตรมาสที่3หรือไตรมาส 4ออกมาเนี่ยแนวโน้มที่ทางกำไรจะยังค่อนข้างอ่อนแอ
อืม ครับ
แต่ว่าแบงก์กลางแบงก์เล็กจะทำได้ดีกว่าในแง่ของเรื่องของ provision และเรื่องของหนี้เสียที่ทำได้ดีกว่า
อ่าฮะ
แต่ถ้า
แบงค์
ครับ
แบงค์ที่ทำสินเชื่อรถยนต์น่าสนใจไหมฮะ
ผมว่าโดยรวมเนี่ยตัวการเติบโตเนี่ยยังไม่ดีจนถึงประมาณปลายปีหน้าหรือปี
ครับ ครับ
2560 แต่ว่าข้อดีของแบงก์ที่เกี่ยวกับการปล่อยสินเชื่อรถยนต์ก็คือ NPL เริ่มนิ่งแล้ว นั่นหมายความว่าการตั้งสำรองเนี่ย
ครับ
จะยังสูงอยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่าจะยังไม่สูงมากเหมือนอดีตแล้ว ก็คือการสำรองเนี่ยจะช่วยให้กำไรเติบโต แล้วก็ลดควบคุมเรื่องของต้นทุน งั้นถ้าผมจะมองแบงก์กลางหรือแบงก์เล็กที่เน้น พวก Hire Purchase เนี่ยหนึ่งก็คือกำไรจะเติบโตในอัตราที่ดีกว่าแบงก์ใหญ่ แบงก์ใหญ่จะอยู่ในภาวะที่ต้องเรียกว่าปรับศูนย์กันสักพักปี2ปี
ครับ
ข้อที่2คือ dividend yield จะประมาณสัก 5% บวกลบ ข้อที่3คือเนี่ยในแง่ของ valuation แล้วเนี่ย
อืม
จะถูกกว่า งั้นถ้ามอง
ครับ
ในการฟื้นตัวของรอบนี้เนี่ยผมว่ารอบแบงก์กลางแบงก์เล็กที่เน้น Hire Purchase เนี่ย น่าจะไปแตะตัว bottom ละแล้วกำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวงั้นก็มองว่าแบงก์กลางแบงก์เล็กในระยะจากสั้นๆอย่างนี้ไป
ครับ
ผมว่าน่าจะ outperform แบงก์ขนาดใหญ่
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าจะกลับมามองในเชิงของ outlook ในต่อไปก็มองท่องเที่ยว
ครับ
ท่องเที่ยวน่าจะเป็นตัวหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักอย่างพวก AOT หรือ MINT หรือว่าถ้าเป็นพวกพลังงานทางเลือกเดมโก้ก็ดี
อืม
หรือว่าอสังหาผมคิดว่า
อือฮึ
ยังเล่นต่อเนื่องได้อีก2ไตรมาส
ครับ
ไตรมาส3ตัวเลขอาจจะไม่สวยเพราะว่าทุกคนลังเลเรื่องการโอนบ้าง
ครับ
แต่ว่าไตรมาส4หรือไตรมาส1ปีหน้าจากนโยบายการโอนของรัฐเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะกระตุ้นให้ตัวเลขกำไร หรือว่าตัวเลขที่จะออกมากลุ่ม property บ้านเนี่ยน่าจะออกมาค่อนข้างดีงั้นพวกนี้จะสอดรับกับนโยบายของรัฐซึ่งอย่างน้อยรัฐคงต้องการ
อ่าฮะ
พิสูจน์ได้เห็นในช่วงไตรมาสที่4หรือไตรมาส1
อืม
ให้ pick up confidence และมีตัวเลขที่ดีเพื่อจะผลักดันต่อไปปีหน้า
อืม
เพราะไม่งั้นเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่มีstory อยู่เหมือนกันว่าจะทำยังไงครับ
ครับ ช่วงนี้พอจะเล่นหุ้นแบบสบายใจไปได้อีกนานแค่ไหนเดือนพฤศจิกาเดือนธันวา2เดือนนี้พอจะสบายใจไหวไหมฮะ
ถ้าผมผ่านตัวเลข การจ้างงานอเมริกาในคืนนี้หรือวันศุกร์ออกมาในเชิงไม่ค่อยสวยมากเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าความกดดันเรื่องกระแสฟันฟลอเนี่ย จะน้อยลง และผมคิดว่าคนที่เป็นกูรูต่างประเทศเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็คงจะไม่รีบขยับเงินที่จะหมุนกลับไปในอเมริกาสักเท่าไหร่
อ่าฮะ ครับ อืม
อย่างน้อยก็ระยะเวลาเกือบ1 เดือนนั้นจะทำให้แรงกดดันเนี่ย
ครับ
ลดลงมา
ครับ
แล้วก็ story ตัวอื่นที่ออกมาจีนเนี่ยก็พยายามตอกย้ำ ต่อเนื่องตลอดว่าโอเค 7% อาจจะไม่ถึงแต่ 6.5% เนี่ย confirm ว่าต้องทำให้ได้นะฮะช่วง 5 ปี แล้วก็นโยบายของจีนซึ่งทุกคนก็มองว่าน่าจะเป็นนโยบายที่เชิงบวกก็คือการเปิดโอกาสให้มีลูกได้2คน จากนโยบายที่ลูกคนเดียว
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็มันจะบอกว่าจีนก็ เหมือนจะหมดมุกแล้วว่าลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ ก็เลยใช้วิธีการเพิ่มปริมาณคน แล้วก็มีผลเชิงบวกในระยะต่อๆไปงั้น ทุกๆคนเนี่ยพยายามที่ใช้นโยบายทั้งการเงินและการคลังหรือไม่นโยบายต่างๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ถ้าตัวเลขสหรัฐไม่ได้ออกมาในเชิง กระทบต่อเรื่อง fund flow มากเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่ SET จะขยับขึ้น แต่ถามว่าจะไปได้ไกลไหมผมว่าเรื่องของเฟดจะยังคาใจอยู่ไปสักระยะนึงการปรับขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
ยังให้น้ำหนักไปแรกลักษณะของ sideway up งั้นจุดแรกก็คือ 1,430 ถึง 1,440 นะครับแล้วก็ไปแต่ว่าไม่ได้มองไปถึงตัวเลขจะไปถึง
ครับ
1,500 อาจจะไป
อืม
1,480 แล้วก็ปลายปีผมคิดว่าถ้าเกิดมามีสัญญาณในเชิงว่าเงินกระแสเงินจะไหลผมคิดว่าจะเกิดการแรงกระเพื่อมอยู่ดีแล้วก็อาจจะมีการปรับฐานแล้วก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งครับ
อ่าฮะ ครับ อืมอืมเอากลับกันถาม ในเชิง negative บ้างถ้าสมมุติมีสัญญาณมากขึ้นว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยปีนี้เลยเนี่ยหุ้นมันจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ผมคิดว่าแกว่งเยอะนะฮะเพราะว่าทุกครั้งที่มีการพูดถึงเฟดเนี่ยทุกอย่างจะปรับตัวกลับมา
อืม
ในอีกด้านหนึ่งเสมอเลยหุ้นขึ้นอยู่ดีพอเจเน็ตเยลเลนสัญญาณว่าเดือนธันวาคมเนี่ยอย่าเพิ่งชะล่าใจนะว่า เฟดจะไม่ทำอะไรเขาก็ยังมองในภาพว่าการจ้างงานของอเมริกาโดยรวมเนี่ยออกมาดีตลาดก็กระตุกแล้วก็ทำให้ SET เนี่ยก็ปรับฐานลงมา ทันทีเลยงั้นภาพตรงนี้จะเป็นภาพที่ผมคิดว่าจะทำให้การปรับขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอย่างเป็นขาเดียวแต่ว่าจะขึ้นบนแรง support ไปเรื่อยๆแล้วถ้ามีข่าวมาก็จะ take งั้นการเล่นหุ้นที่ ในระยะกลางเนี่ยยังมีความกังวลเรื่องเฟดเนี่ยผมคิดว่าลักษณะการปรับเพิ่มขึ้นจะเป็นลักษณะของการ sideway ขึ้นไป แล้วก็จะมีแรงต้านเป็นจุดๆงั้นการซื้อแต่ละครั้งเนี่ยน่าจะซื้อเป็นเล่นรอบมากกว่าจะซื้อแล้วถือระยะยาวเพราะว่าถ้าเกิดมีโอกาสที่จะกระแสเงินจะไหลกลับเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
SET ก็อาจจะหล่นมาเล่นที่ 1,380 ถึง 1,350 ฉะนั้นเนี่ยการปรับขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ การซื้อและทำกำไรเป็นรอบๆน่าจะ มากกว่าจนกระทั่งยกเว้นแต่ว่า SET จะมีการปรับฐานอย่างรุนแรงเช่นอยู่ที่ 1,300 ตรงนั้นผมคิดว่าน่าสนใจในการเข้าซื้อแต่ผมคิดว่ามันคงไม่ได้ไปเร็วขนาดนั้นถ้าดูจาก fundamental ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ครับ
อืมช่วงนี้กระแสการเก็งกำไรหุ้นกลางหุ้นเล็กมาเนี่ยมีธนเดชได้ตามเรื่องนี้บ้างไหมฮะ
ใช่ครับคือผมคิดว่าหุ้นใหญ่เนี่ยหนึ่งอย่างแบงค์เนี่ยสังเกตว่าหุ้นแบงค์ใหญ่เนี่ยมีปัญหาเรื่อง NPL
ครับ
ฉะนั้นผมจึงมองว่าจากนี้ไปหุ้นแบงค์ใหญ่จะ underperform หุ้นแบงค์กลางแบงค์เล็ก หุ้นพลังงานเนี่ยผมคิดว่าข้อดีรอบนี้ก็คือว่ากองทุนออกตัวกองทุนในการซื้อพลังงาน
ครับ
ก็เลยผลักดันให้หุ้นอย่างปตท.อะไรพวกนี้มีการปรับขึ้นมาได้แต่ถ้าดูแล้วจริงๆแล้วก็เห็นด้วยอย่างกลุ่ม
ครับ
finance เนี่ย
อืม
เป็นกลุ่มที่ดูแล้วน่าสนใจเพราะว่าอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของ consumption ที่ทุกคนมองว่าจะฟื้นตัวไม่ว่าจะเป็นพวกบัตรเครดิตหรือว่าจะเป็นพวกหุ้นที่เกี่ยวกับจำนำทะเบียน
ครับ ครับ
ก็ outperform มากกว่าหุ้นใหญ่อย่างแบงก์ด้วยซ้ำงั้นก็เห็นด้วยว่าหุ้นแบงก์กลางแบงก์เล็กและอย่างนึงคือหุ้นแบงก์ใหญ่หุ้นตัวใหญ่เนี่ยคนอาจจะกังวลเรื่องการซื้อขายของ ต่างชาติ
นะฮะ
แต่ว่าหุ้นขนาดกลางเนี่ยอาจจะมีแรงผลักดันจากกองทุนซึ่งช่วงหลังเนี่ยกองทุนก็ปรับกลยุทธ์จากที่เคยอาจจะซื้อหุ้น SET 50 SET 100 SET 100สังเกตว่าที่คุยกับกองทุนก็บอกว่ามีพวกกองทุนที่ออกมาสำหรับการซื้อพวกหุ้น small cap หรือ mid cap มากขึ้นเพราะผมคิดว่ามัน perform มากกว่างั้นก็เห็นด้วยว่าหุ้น
อืม
mid cap หรือหุ้น small cap ที่ fundamental ดีๆเนี่ย
ครับ
มีโอกาสที่จะ perform ในช่วงที่ตลาดเนี่ยมีความระมัดระวังเรื่องกระแสเงินทุนไหลเข้าไหลออก
อืม
ครับ
โอเคครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับมุมมองของคุณธนเดชนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ายังมีประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของการลงทุนมาฝากกันต่อครับ